โลละสามสิบห้าบาท สามโลร้อยครับ สามกิโลร้อย
สวัสดีครับน้องๆวันนี้ก็จะพามาเล่นหัวไหล่นะครับ เป็นท่านี้เป็นท่าแต่ง ก็คือเราก็ต้องยื่นมือไปข้างหน้านะครับ อันนี้คือสไตล์ของพี่ แต่เขาเรียกท่าอะไรพี่ไม่รู้ ที่ภาคปฏิบัติไม่ใช่ทฤษฎี บางคนที่ถามมาบอกว่าพี่แชมป์ครับเล่นยังไงให้มันโดนเล่นแบบจนไม่มีแรงเลยใช่ไหมใช่ไหมประมาณนั้น จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ เล่นจุดให้มันโดนก็คือเน้นส่วนที่เราเล่นเท่านั้น มันจะโดนมันจะชาไปเลย สังเกตการเล่นนะครับ ท่านี้เราจะเล่นช้าหรือเร็วก็ได้ แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะโฟกัสแบบไหน โฟกัสให้มันโดนนะครับ ถ้าเราโฟกัสให้โดน ยังไงมันก็โดนครับ ยังไงก็สู้ๆนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่หัดเล่นใหม่แล้วก็เล่นมานานแล้วด้วย สไตล์ของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ อย่าเอาไปรวมกันว่าเฮ้ยทำไมคนนี้เล่นแบบนี้ทำไมคนนั้นเล่นแบบนั้น อย่าเอาไปเปรียบเทียบกัน ชอบแบบไหนเล่นกับคนนั้นนะครับ แล้วคุณก็จะได้คล้ายๆเขา สู้ๆครับทุกคน